9ลัคนาราศี 6 วันเกิดที่ต้องบอกเลยว่าดวงจะเจิดจรัสมากหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้าย 30 เมษายน 2567 จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเวลา 12:45 น.ส่งผลให้ดวงชะตาหลังจากนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสก้าวหน้า ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองรุ่งเรือง ได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภกรกฎกัน พิจิก สิงห์ มังกร เมษ กุม และมีน ส่วน 6 วันเกิดได้แก่ชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ และเสาร์ คนเหล่านี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสที่จะได้เป็นคนใหญ่คนโต มีดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่นะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงาน มีการงานที่มั่นคงนะมีธุรกิจที่มั่งคั่งนะการเงินการทองอะไรต่างๆ มันดูอุดมสมบูรณ์นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมันเหมือนดวงเปิดชะตาเปิดสติปัญญาเปิดทำให้มีความ ฉลาดปราดเปรื่องนะมีอำนาจวาสนาบารมีสูงส่งนับตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีย้ายนะคะ ใครและคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ